สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้คุณครูจะนำนักเรียนมาเรียนรู้ถึง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เราสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิต โดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆ คือ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ จำนวนมากมาย แตกต่างกันไปในแต่ละบริเวณ ที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน แล้วในท้องถิ่นของเรามีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตอาจจะจำแนกเป็นกลุ่มๆ แบบง่ายๆ โดยดูจากลักษณะภายนอก เช่น พืช พืชส่วนใหญ่มีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด สัตว์ สัตว์ส่วนใหญ่ประกอบด้วย ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้า ซึ่งลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันของทั้งพืชและสัตว์ ช่วยให้พืชและสัตว์ดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างเหมาะสม สิ่งมีชีวิตบนโลกมีจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสิ่งมีชีวิตไว้หลายกลุ่ม เช่น กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ สิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มต่างอาศัยอยู่รวมกันในทุกๆบริเวณ และเพื่อง่ายต่อการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตเป็นกลุ่มทำได้โดยการจัดสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะและกระบวนการดำรงชีวิตเหมือนกันให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน และจัดสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะและการดำรงชีวิตแตกต่างกันให้อยู่คนละกลุ่ม การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โดยใช้ 1. เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต 1.1 การมีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด เราจัดเป็นกลุ่มพืช 1.2 การมีอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขาและเท้า ปีก หาง ครีบ จัดเป็นกลุ่มสัตว์ นักเรียนดูตัวอย่างของผึ้ง ผึ้งใช้ปีกเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหาร ส่วนไก่ใช้ขาเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหาร นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะภายนอกที่ใช้ในการเคลื่อนที่จะมีลักษณะต่างกัน การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ 2. เกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต 2.1 การสร้างอาหารด้วยตนเอง กลุ่มพืช ใช้ใบสีเขียวแผ่กว้าง ที่มีคลอโรฟิลล์ช่วยรับแสงจากดวงอาทิตย์ มาใช้ในการสร้างอาหาร กลุ่มสัตว์ ไม่มีคลอโรฟิลล์จึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร 2.2 การเคลื่อนที่ด้วยตนเอง กลุ่มพืช ไม่สามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตนเองได้ กลุ่มสัตว์ สามารถเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหารหรือหลบหลีกศัตรูได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเนื้อหาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต กลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ไปแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์กันนะคะ ภาระงานในวันนี้ให้นักเรียนจดบันทึกความรู้ลงในสมุดงาน โดยใช้สมุดปกอ่อน แล้วถ่ายรูปส่งในไลน์ห้อง เพื่อยืนยันการเข้าเรียนในแต่ละชั่วโมงด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ ใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ